วันนี้ขอเคลียร์ 3 ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ GIKIT ค่ะ
กระป๋องพลาสติก PET ของ GIKIT แบบน้อยมีแต่ทรงธรรมดาจริงไหม
ไม่จริงเลยค่ะ กระป๋อง PET ของเรามีมากกว่า100แบบ หลายขนาดหลายรูปทรง ทั้งทรงโอ่งทรงเหลี่ยม ทรงสูง ทรงเตี้ย ทรงกลม จะใส่เครื่องดื่มหรือขนมก็ดูดีค่ะ
เครื่องปิดฝากระป๋องมีแต่ขนาดเล็กเท่านั้นหรอ
นอกจากเรามีเครื่องปิดฝากระป๋องขนาดเล็กสำหรับครัวเรือนและออท็อปแล้ว เรายังมีขนาดกลางสำหรับ SME และขนาดใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ใช้ง่ายใช้ทน รับประกัน 5 ปีค่ะ
GIKIT ขายแต่กระป๋องและเครื่องปิดฝากระป๋องเท่านั้นหรอ มีบริการอื่นด้วยไหม
GIKIT เราไม่ใช่ขายแค่กระป๋อง PET นะคะ เรามีครบทุกบริการค่ะ ทั้งให้คำปรึกษา แนะนำเครื่องปิดฝากระป๋องให้เหมาะกับขนาดธุรกิจ แถมยังมีบริการรับสกรีนลายแบรนด์ของลูกค้าบนกระป๋องและฝาพลาสติกด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ 3 เรื่องที่หลาย ๆ คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับ GIKIT ใครอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติม หรืออยากให้เราช่วยเรื่อง packaging ดี ๆ ทักมาที่เราได้เลยค่ะ GIKIT ยินดีให้บริการค่ะ